อ่านให้ฟัง by She นำเสนอรายการ คติธรรมก่อนนอน ออกอากาศทุกวันเวลา 21 นาฬิกา บทความจากเพจ Facebook กัลยาณธรรม โดย People Magazine เรื่อง ฉันมองแต่สิ่งที่ฉันมี ไม่มองสิ่งที่ฉันขาด นางสาวหวางเหมยเหลียนชาวไต้หวัน เป็นโรคสมองพิการแต่กำเนิด ไม่สามารถเคลื่อนไหวตามปกติและพูดจาไม่ได้ แต่ด้วยความมุ่งมั่นและศรัทธา เธอสามารถเรียนจบปริญญาเอกจากสหรัฐอเมริกา แล้วแสดงทัศนคติของเธอในที่ต่างๆ เพื่อให้กำลังใจและช่วยเหลือผู้อื่น ครั้งหนึ่ง เธอรับเชิญไปบรรยายด้วยการเขียน คนพูดไม่ได้ต้องใช้วิธีเขียน หลังบรรยายเสร็จมีนักเรียนคนหนึ่งตั้งคำถามว่า ท่านอยู่ในสภาพนี้โดยกำเนิดแล้วท่านไม่รู้สึกน้อยใจหรือ ท่านมองตัวเองอย่างไร คำถามอันละเอียดอ่อนนี้สร้างความตะลึงแก่ที่ประชุมไม่น้อย ต่างเกรงว่าคำถามนี้จะทิ่มแทงจิตใจของเธอ ปรากฏว่าเธอหันหน้าไปยังแผ่นกระดาน เขียนตัวหนังสืออย่างไม่สะทกสะท้านว่า ฉันมองดูตัวเองอย่างไร เธอหันหน้ายิ้มให้ผู้ร่วมประชุมแล้วเขียนข้อความต่อ 1. ฉันน่ารักมาก 2. ขาฉันเรียวยาวสวยดี 3. คุณพ่อคุณแม่รักฉันจัง 4. พระเจ้าประทานรักแก่ฉัน 5. ฉันวาดภาพได้ ฉันแต่งหนังสือได้ 6. ฉันมีแมวที่น่ารัก และขณะนั้นที่ประชุมเงียบกริบ ไม่มีเสียงพูดจาใดๆ เธอหันกลับมามองดูทุกคน แล้วเขียนคำสรุปบนแผ่นกระดานว่า ฉันมองแต่สิ่งที่ฉันมี ไม่มองสิ่งที่ฉันขาด หลังจากนั้นไม่กี่วินาที เสียงปรบมือดังสนั่นในที่ประชุมพร้อมทั้งน้ำตาที่สะเทือนใจจากหลายๆคนณวันนั้น ทัศนคติเชิงสุขนิยมและบทพิสูจน์ของเธอเพิ่มกำลังใจแก่ผู้คนมากมาย ผู้เป็นโรคสมองพิการผู้นี้คือนางสาวหวางเหมยเหลียน ศิลปศาสตร์ดุษฎีบัณฑิตจาก UCLA ผู้เคยจัดนิทรรศการภาพเขียนส่วนตัวหลายครั้งในไต้หวัน ฉันมองแต่สิ่งที่ฉันมี ไม่มองสิ่งที่ฉันขาด ฉันชอบทัศนคติต่อชีวิตแบบนี้ ซึ่งถูกหลักสุขภาพจิตและสบายใจด้วย ความสุขไม่ได้อยู่ที่คุณครอบครองสิ่งใดมากแค่ไหน แต่อยู่ที่คุณมีทัศนคติอย่างไรในการมองสิ่งต่างๆ กลับมาติดตามรับฟังคติธรรมก่อนนอน จากอ่านให้ฟัง by She ได้ใหม่ในคืนพรุ่งนี้ สำหรับคืนนี้ขอทุกท่านหลับเป็นสุข ฝันดี ราตรีสวัสดิ์